มาแล้วครับสำหรับราคา ora Good Cat GT และพิเศษสุดจองได้แล้ว และก็สามารถส่งมอบรถในปีนี้ด้วย แต่ต้องรีบนะครับทุกคน ไปดูรายละเอียดกันเลย วันนี้เพิ่งมีการเปิดตัวเจ้าตัว GT ไปมาดูราคากันก่อนดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ราคาก่อนส่วนลดจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และราคารวมส่วนลดแล้ว ราคาที่เราต้องจ่ายก็คือ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นหกพัน บาทสำหรับตัว ora Good Cat GT ในรุ่นปกติตัวท็อปราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งตัว GT นี้จะเพิ่มขึ้นมา สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ถ้าดูจากตัวเลขนะครับ เพิ่มมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ ราคาเนี่ย แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่สามารถจองรถได้แล้ว เพราะว่ารุ่นปกติไม่สามารถจองได้แล้วครับ และตอนนี้มีโควต้าเพียงแค่ ห้าร้อย คันแรกด้วยครับ อันนี้เพื่อนๆต้องรีบจริงๆนะ เพื่อนๆที่สนใจอ่ะต้องรีบจองเลยครับ ห้าร้อย คันแรก และพิเศษใน สองร้อย คันแรกอ่ะจะดีสุดๆเลย เริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้หรือวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สองทุ่มนะครับ คลิปนี้ออกไปเพื่อนๆก็สามารถจองได้แล้ว เขาให้เวลาจองถึง หนึ่ง เดือน จะปิดรับจอง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่รอบนี้พิเศษคือถ้าเราจองแล้วเราต้องจ่ายมัดจำ หนึ่งหมื่น บาทภายใน สิบห้า นาทีแรกด้วยครับ ผมว่าก็ดีนะ เพราะว่าจะได้คัดคนที่สนใจรถจริงๆ เพราะว่ารถแค่มีแค่ ห้าร้อย คันนะครับในล็อตแรกนี้ ใครเร็วก่อนก็ได้ก่อน และก็มีการการันตีด้วยว่าเราจะได้รถในปีนี้ครับ สำหรับ สองร้อย คันแรกจะได้รถในปีนี้ จะส่งมอบในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และคันที่ สองร้อยหนึ่ง ถึง ห้าร้อย เนี่ยจะส่งมอบในเดือนเมษายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยครับทุกคน เอาดิ เพื่อนๆถ้าใครแบบสนใจเจ้าตัว ora Good Cat รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ และยิ่งเป็นตัว GT พิเศษมีความแรงมากขึ้น และก็สวยดุดันมากขึ้น แล้วก็ยังสามารถได้รถเร็วภายในปีนี้ก็ต้องรีบจองกันเลยครับ ขอให้โชคดีครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ